ผมสอบวันนี้ผมสอบจะเอายังไงดี
เอาดิดู ขอเว็บมา
เดี๋ยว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 เขาย่อให้ซิเในรายการโดยชนะนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่าผีผีผีปกตัวเกียร์เวอร์ชันวันนี้ผมสอบแป๊บนึงครับ
ไหนลองดิ
เอาเอาแบบสั้นๆนะครับไม่เอายาวจำเนื้อเพลงไม่ค่อยได้
ลอง วันนี้ฉันจะวันนี้ฉัน
วันนี้ผมสอบซะแล้วแล้วจะทำยังไง จะสอบได้ไหม
อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้ดิ
ได้ไหม มันจะเป็นยังไง สอบนั้นโยดอยากเลยไม่ทำ
มันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
ครูอาจารย์บอกว่า ทำไมไม่ทำ
ตอนนั้นมันเป็นอย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้
ผมตอบไปว่า
ไอ้เหี้ยมึงร้องเหี้ย
กูทำไม่เป็นเลย
ว่ามึงไม่ควรเอาลง
ชีวิตที่ฉันไม่ทำไม่เป็นเลย
เออว่ามึงไม่ควรเอาลงคลิปนะ กูคิดว่ามึงไม่ควรเอาลงคลิปเลย
ข้อสอบที่อาจารย์ให้มามันช่างยากเหลือเกิน
โอ้ โอ้ เยี่ยมมาก
มันทำไม่ได้เลยมันทำไม่ยากมันทำโคตรยากเพื่อบอกว่ามันทำง่ายมาก
มึงร้อง
แต่ฉันไม่เข้าใจเลยสักกันนิดหนึ่ง
โอเคไม่เข้าใจจริงฟังไม่เข้าใจตั้งนาน
แล้วทำไมแกถึงให้คนบอกว่ามันง่ายนักล่ะไอ้เพื่อน
โอ้ โดม ว่าว่า
แล้วนายคิดว่า
โดม
มันยากอย่างที่คิดหรือยังไงถ้าตั้งใจฟังครูอยู่อยู่ที่และตั้งและก็ดีอยู่แล้วน่าจะได้เข้าใจ
ว่าสอบไม่เข้าใจ เพลงยังไม่เข้าใจมาก เว้ย
ขอบคุณว่าเพื่อน ฉันจะลองดูเข้าใจไหมเพื่อนฉันจะพยายามฟังครูเพื่อให้เข้าใจ
ดิง
ข้อสอบฉันจะได้ทำได้สักวันหนึ่ง
ดิงดิงดิง อะดิงดิงดิง
ฉันจะไหวไหมนี่
อะดิง
นายต้องไหว ฉันเชื่อ
ดิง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  เอาจะโบดิ
ฮะ
มา
อันนี้ฉบับฝึกนะครับผม อ๋อพร้อมต่อยัง ตอนแรกก็พอเข้าใจนะแต่ตอน
นี่มันกอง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 เส้นเส้นนั้น
หลังไม่ไม่รู้ว่าพูดอะไร อ่ะมา
นี่มันกอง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 ซ้ำเดินที่ฉันนั้น ตึกตึก
ว่าไงนะครูครูจะไปลา ลาทำอะไรไม่ทราบแล้วครับครู ครูบอกว่าจะไป ลาพอพอที ฉันก็บอกว่าทำไมครูถึงไป สุดท้ายฉันก็ได้เจอครูที่ ในโรงเรียนของฉัน
M C
สุดท้า
M C
ย
S B
ฉันก็เรียนฉันก็พยายามเรียน
M C
กับครูคนนั้นท่านจะทนมาได้สักที
M M C
อันนี้ขอซอฟปี้เล่นๆเอาสักพักไปอันนี้เอาแค่นี้ไปก่อนครับ
M
อันนี้แค่คอปปี้เล่นๆนะ อย่าเพิ่งคิดมากนะไปแหละ
L.